นี่
ชุดควบแน่นน้ำส้มควันไม้แบบท่อเดี่ยวก็ใช้งานได้ไม่ต่างกับชุดควบแน่นแบบชุดน้ำนะครับ
สวัสดีกันอีกแล้วครับพี่น้องวันนี้คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วที่แนะนำการทำชุดควบแน่นน้ำส้มควันไม้วันนี้พี่อยากจะมาสาธิตการใช้งานกับกระบอกตัวนี้นะครับตัวที่สร้างใหม่เสร็จเป็นใหม่สดๆร้อนเลยนะครับเป็นท่อ6 นิ้วนะครับแล้วข้างล่างก็เป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมเจาะเป็นช่องอากาศให้อากาศวิ่งเข้าดีๆนะครับเดี๋ยวพี่จ่าขออนุญาตจุดเลยแล้วกันตัวนี้เป็นตัวเก่านะเป็นท่อแก๊สปิกนิกนะครับ ลองสาธิตเลยแล้วกันพี่จ่าขอไปเร็วนะครับก็จุดไฟธรรมดาเหมือนที่เราเคยทำนะครับก็ พี่จ่าจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวสร้างควัน แล้วก็ไปดูดน้ำส้มควันไม้นะครับพี่จ่าขออนุญาต ไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาถ่านใส่ก่อน ยิงต้องจุดก่อนพี่จ่าใช้วิธีเอาน้ำมันนะครับเอาน้ำมันราดมันเลยนะครับพี่จ่ามีน้ำมันอยู่ นี่ ตอนนี้ทำไงก็ได้ให้ควันติดเหมือนกับที่เราจุดไฟทั่วๆไปนะครับเราก็จุดไฟไปเลย
ครับผมหลังจากนี้นะครับพี่จ่าขออนุญาตใช้คำบรรยายนะเพราะว่าเนื่องจากว่าแบตไมเตอรี่ <laughs> พี่จุดแบตไม่พี่จ่าหมดนะครับแล้วโอ้โหแบตเตอรี่หมดก็เลยต้องเสียดายคลิปมากทำไปตั้งเกือบ20นาทีนะครับก็เลย มาขอพูดแบบบรรยายแล้วกันนะพี่จ่าจะใช้เป็นตะไคร้สดนะครับตะไคร้สดหรือพืชสดใบไม้สดต่างๆจะเป็นไม้ฟืนอะไรก็ได้นะพี่น้องก็เอามาใส่ไว้ในเตาเพื่อจะให้มันเกิดควันในการอบถ่านนะครับเปิดเตามาแบบนี้นะครับจุดไฟให้ติดก่อนนะครับไปเรื่อยจนกว่าไฟจะแรงนะครับเสร็จแล้วพี่จ่าก็มานั่งคอยนะครับนั่งคอยที่จะสวมท่อนะตัวนี้เป็นท่อเดี่ยวนะครับสวมเข้าไปแบบนี้สมมติว่าเป็นเตาดินนะครับพี่จ่าก็จะใช้แบบนี้เข้ามาเพื่อให้ควันวิ่งขึ้นสู่ด้านบนนะครับมันจะมีลิ้นอยู่ตรงกลางนะครับลิ้นเป็นชั้นๆๆเอาไว้ตรงนี้นะครับ ขยับกล้องมาให้เห็น ด้านกว้างนะครับว่าควันกำลังลอยออกไปบริเวณปลายท่อนะครับเสร็จแล้วก็จะมีน้ำไหลลงมาตรงบริเวณทางระบายของชุดน้ำส้มควันไม้ที่พี่จ่าทำเอาไว้นะครับแม่เสียดายจริงๆแต่พูดบรรยายไว้ตั้งเยอะเชียวนะครับก็ดูเอาง่ายๆนะครับเป็นประมาณนี้นะครับน้ำก็จะไหลลงบริเวณปลายท่อตรงนี้นะครับเรื่องควันเนี่ยไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่ามันเป็นการควบแน่นน้ำส้มควันไม้หรือการใช้กับเตาดินนั่นเองเพราะว่าเตาดินต้องอยู่ในป่าหรืออยู่ในทุ่งนาที่ห่างไกลชาวบ้านอยู่แล้วนะครับก็สามารถใส่ได้อันนี้ก็ไปวางไว้หรือจะเป็นชุดนี้ก็ได้ชุดที่พี่จ่าทำมาเนี่ยนะครับเป็นชุด เผาชุดอบ ไม้สดใบไม้แห้งใบไม้สดปิดจุดนะครับใบไม้สดหรือฟืนสดก็ได้หรือเป็นตะไคร้เป็นใบสะเดาเป็นใบยูคาลิปตัสอะไรเงี้ยเพื่อเอาสกัดเอาน้ำมาไล่ยุงไล่แมลงนะครับ ก็เลยนั่งคอยมันอยู่อย่างนี้แหละนั่งเฝ้านั่งดูมันนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างมีน้ำออกมาเยอะไหมนะครับ นี่น้ำก็จะออกบริเวณปลายท่อตรงนี้นะครับ ยังไงก็ต้องแหมขอเสียดายคำบรรยายที่ทำเอาไว้ในคลิปเหลือเกินนะพี่จ่าก็จะเปลี่ยนเป็นชุดกระบอก ที่มีการควบแน่นด้วยน้ำนะครับรอเย็นบริเวณด้านข้างจะเป็นตัวนี้นะครับ ท่อ 3 นิ้วบริเวณท่อด้านในก็จะเป็นนิ้วครึ่งนะครับสวมเข้าไปเลยนะครับ บริเวณนี้แบบกันแบบเดียวกันเลยนะครับแบบเดียวกันเลยเสร็จแล้วพี่จ่าก็จะ เติมน้ำนะครับ นี่เติมน้ำเข้าไปบริเวณปลายท่อเลย หรือท่านจะทำเป็นก๊อกน้ำก็ได้นะครับ เพื่อทำให้เกิดความเย็นมีการควบแน่นได้ดีขึ้นนะครับ ก็คอยดูไฟด้วยนะครับว่าไฟมันดับไหมเปิดประตูบ่อยๆก็ดีนะเพราะว่าอากาศจะได้เข้าไปเผาไหม้ ไม้ด้านใน ให้เกิดความร้อนสูง ควันก็จะขึ้นวิ่งขึ้นตรงเหมือนกับท่อทั่วๆไปเลยนะครับ ก็จะน้ำก็จะไหลออกมาบริเวณปลายท่อเหมือนกันเลยนะครับ หากพี่น้องสนใจนะครับที่อยากจะทำเอาไว้ใช้เองก็ทำได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับเข้าไปดูใน YouTube พิมพ์คำว่าชุดควบแน่นน้ำส้มควันไม้ตามด้วยคำว่าจ่าบอยนะครับ จะมีการคลิปสอนที่ละเอียดมากกว่าตัวนี้ค่อนข้างเยอะอันนั้นคือเป็นชุดควบแน่นแบบใส่กับเตาเหล็ก หรือเตาเผาถ่านไร้ควันนั่นเอง ตัวนี้พี่จ่าประยุกต์ขึ้นมาใช้กับเตาดินหรือเตาเผาตรงทั่วๆไปนะครับ ที่พี่น้องใช้ถัง200 ลิตร แต่แบบจุดใต้เตานะครับ จุดข้างล่างเพื่อให้ควันออก บริเวณฝาด้านบนนะครับ ซึ่งไม่ใช่การอบถ่านไร้ควัน จะเป็นการเผาจำลองเตาดิน แต่ว่าเราใช้ถัง200 ลิตรนะครับ หรือจะทำแบบพี่จ่าก็ได้ครับทำเป็นกระบอกเหล็กขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ เอามา เผาไฟเหมือนเตานี่แหละครับ แต่เราทำให้เกิดควันนะครับ เราไม่ได้ทำให้เกิดไฟลุก ถ้าเกิดไฟลุกเนี่ยนะครับ จะทำให้ควันไม่มีหรือควันน้อย เพราะฉะนั้นเราจะได้น้ำส้มควันไม้น้อย น้ำส้มควันไม้เกิดจากควันนั่นเองนะ ควันที่จะเกิดจากการอบความชื้นในตัวไม้ตัวใบไม้หรือตัวฟืนที่มีความสดความชื้นสูงนั่นเองนะครับ แต่จะต้องมีขบวนการเผาไหม้โดยการใช้ความร้อนที่ค่อนข้างสูง บริเวณใต้เตาโดยการที่เราใช้ถ่านหรือฟืนนะครับ หรือจะใช้แก๊สก็ได้ลมด้านล่าง เพื่อแก๊สลม ตัวที่มีความชื้นเนี่ยก็จะเกิดเป็นควันขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วก็มีการควบแน่น จะทำให้มันปะทะหรือโดนอากาศควบแน่นอากาศแบบธรรมชาติก็ได้นะครับ จะใช้เป็นกระบอกไม้ไผ่เหมือนกับที่เขาทำเตาดินกันอยู่ก็ทำได้นะครับ แต่ตัวนี้พี่จ่าทำเป็นแบบสำเร็จรูปแบบเป็นท่อเหล็กนะครับเหล็กกัลวาไนซ์เพื่อไม่ให้เกิดสนิมท่านสามารถพกพาได้สะดวกกรณีที่ท่านไม่ทำการเผาถ่านเตาดินแล้ว หรือเตา200 ลิตรแบบเผาตรงแล้วเนี่ยก็สามารถเก็บกลับไปเอาไว้ที่บ้านของท่านได้นะครับ คลิปนี้ก็แหมเสียดายจริงๆนะครับเสียดายคำพูดเสียคำบรรยายในเสียงในฟิล์มเหลือเกิน วันนี้พี่จ่าต้องขออนุญาตเอามา ถ่ายทอดให้พี่น้องรับชมกัน แล้วก็ให้ดูนะครับแบบ พี่จ่าบรรยายด้วยตัวเองนะครับ
ชุดควบแน่นน้ำส้มควันไม้แบบท่อเดี่ยวก็ใช้งานได้ไม่ต่างกับชุดควบแน่นแบบชุดน้ำนะครับ นี่คือแบบท่อเดี่ยว ที่มีลิ้นดักตรงกลางด้วยนะครับ อันนี้จะปล่อยควันออกมาข้างบนนะครับ จะมีลิ้นดักอยู่ข้างในนะครับ ดักไว้เพื่อช่วยให้มีการกักเก็บคืนน้ำส้มกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ติ้ง ติ้ง อันนี้เป็นการอบด้วยใบตะไคร้นะครับ อยู่ได้นานมากนะครับ อันนี้ชั่วโมงกว่าแล้วยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับจากก็เนี่ยควันเริ่มออกมาเปิดรับอากาศบ้างแล้วก็ปิดไว้ ให้มันไฟแรงนะฮะแล้วก็ควันก็จะขึ้นมาข้างบนนี่เป็นควันขาวนะครับเปิดประตูบ่อยๆนะครับ ควันขาวก็จะออกมาอย่างนี้นะครับแล้วน้ำส้มก็จะไหล ออกมาแบบนี้นะครับ นี่เลย ชุดแบบท่อเดี่ยวสนใจติดต่อได้นะครับผม